สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยย้อนหลังทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันเหมือนเดิม วันนี้แม่มิ้วชวนมาทำลอดช่องใบเตยขนมหวานไทยที่อร่อยคลายร้อน เรามาทำกินช่วงนี้กันนะคะ ใครชอบเรามาทำด้วยกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ตัวน้ำกะทิกันก่อนนะคะ เตรียมหม้อแล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลโตนดก็ได้ค่ะ ตามด้วยเกลือป่น น้ำกะทิใช้เป็นกะทิสดหรือว่ากะทิกล่องแบบแม่มิ้วก็ได้ค่ะ ตามด้วยใบเตยเพิ่มความหอมนิดนึงนะคะ แล้วก็นำไปวางบนเตาแก๊สเปิดไฟกลาง ในระหว่างนี้แม่มิ้วจะคนตลอดนะ ให้ส่วนผสมเข้ากันดี น้ำตาลมะพร้าวละลายดี น้ำกะทิเดือดค่ะ อ่า พอเดือดได้แบบนี้นะคะ ก็ปิดไฟยกลง เราจะพักส่วนนี้เอาไว้ ในระหว่างนี้เราก็ไปเตรียมในส่วนของน้ำใบเตยกันต่อค่ะ สำหรับใบเตยแม่มิ้วใช้ที่ สามสิบ ใบนะคะ ใครชอบสีเข้มก็ใช้ตามนี้ ล้างน้ำให้สะอาดหั่นเป็นท่อนๆ แล้วก็นำไปปั่นกับน้ำปูนใสที่ หนึ่งพัน กรัม เดี๋ยวเราจะคั้นมาให้ได้ที่ เก้าร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ วิธีทำน้ำปูนใสอยู่ใต้คลิปนะ แม่มิ้วจะแบ่งปั่นสองรอบด้วยกัน เพราะว่าเครื่องปั่นของแม่มิ้วไซส์เล็กนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาคั้นในผ้าขาวบางแบบนี้ ใครไม่มีผ้าขาวบางแนะนำให้ใช้กระชอนที่ถี่ๆหน่อยนะคะ อันนั้นคั้นเอากรองเอาก็ได้ค่ะ เราก็จะได้น้ำใบเตยที่เข้มข้น แล้วก็หอมใบเตยสีเขียวสดแบบนี้นะคะ เรียบร้อยก็มาเริ่มทำตัวลอดช่องกันเลย เตรียมชามผสมใส่แป้งลงไป วันนี้ใช้สามแป้งนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แล้วก็แป้งถั่วเขียวนะ ใช้มือคนนะคะ ให้สามแป้งนี้เข้ากันก่อนค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำใบเตยลงไป แม่มิ้วจะแบ่งใส่ลงไปนิดนึงก่อนนะคะ ค่อยๆผสมให้เข้ากันดี ใส่ลงไปนะคะ ให้เราพอผสมแป้งนะคะ ให้เข้ากัน ให้แป้งนะคะ ละลายทั้งหมด ไม่มีจับตัวเป็นก้อนค่ะ ขั้นตอนนี้ใครจะนวดแป้งก็ได้ ไม่นวดก็ได้ หรือว่าใครจะใส่น้ำใบเตยลงไปทีเดียวผสมเลยก็ได้นะคะ อ่า พอแป้งเข้ากันดี ไม่มีแป้งจับตัวเป็นก้อน แม่มิ้วก็ใส่น้ำใบเตยส่วนที่เหลือนะ ลงไปทั้งหมดแล้วก็ผสมให้เข้ากันดีค่ะ อ่า เรียบร้อยได้แบบนี้นะคะ ก็เตรียมหม้อหรือว่ากระทะได้เลย เรียบร้อยก็เปิดไฟได้เลย ใช้ไฟอ่อนเท่านั้นนะคะ ในระหว่างนี้ให้คนตลอดนะ ไม่อย่างนั้นแป้งจะจับตัวไหม้ที่ก้นกระทะหรือว่าก้นหม้อได้ค่ะ ค่อยๆคนแบบนี้จนกว่าตัวน้ำลอดช่องของเราจะเซตตัวหรือว่าข้นหนืดนะคะ อ่า พอเริ่มจับตัวเป็นก้อนแบบนี้ ไม่ต้องตกใจนะ ให้คนต่อแต่ว่าให้คนไวขึ้นนะ ให้ก้อนแป้งเขาแตกนะ เป็นเนื้อเดียวกัน ขั้นตอนนี้นะคะ ต้องคนไวนิดนึงนะ อ่า คนให้เขาข้นแล้วก็สุกสายเงาประมาณแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วก็ปิดไฟได้เลย จากนั้นให้เตรียมแม่พิมพ์ทำลอดช่องแบบนี้ หรือว่าใครจะใช้เป็นหม้อเจาะรูเอาก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ทำขายนะ ถ้าทำกินเองก็ใช้แบบนี้ก็ได้ค่ะ แบบนี้ก็ทำง่ายแล้วก็สะดวกนะคะ ใส่ตัวเนื้อขนมลอดช่องลงไป แล้วก็ตัวกดนะคะ กดลงไปแบบนี้ แล้วก็นำไปกดนะคะ ตัวลอดช่องนะ เขาจะลอดผ่านรูนะคะ ตกลงมาในน้ำเย็นจัดนะคะ ตัวลอดช่องเขาจะร้อนอยู่ พอเขาตกลงมาในน้ำเย็นจัด เขาก็จะเซตตัวทันที หรือว่าเซตตัวได้ดีค่ะ เราก็จะได้ตัวลอดช่องเป็นสีเขียวใบเตย สวยๆแบบนี้ ใส่เล็กบ้างใหญ่บ้างความสวยงามขึ้นอยู่กับฝีมือแต่ละคนนะคะ อันนี้เป็นสีเขียวใบเตยธรรมชาติแม่มิ้วไม่ได้ผสมสีผสมอาหารเลยนะคะ เรามาดูตัวลอดช่องที่ทำได้จะได้แบบนี้นะคะ เขาจะแยกตัวกันชัดเจนนะ ไม่จับตัวกัน เนื้อไม่เละแล้วก็ไม่แข็งค่ะ สีเขียวสวยมากๆเลยหอมกลิ่นใบเตยนะคะ เราก็รินน้ำออกนะ จากนั้นแม่มิ้วก็จะพักไว้ในชามผสมและพลาสติกหรือว่าปิดฝานำไปแช่ตู้เย็นเอาไว้ จะทานเมื่อไหร่ก็หยิบออกมานะ สามารถเก็บได้ประมาณ สามถึงห้า วันนะ เรียบร้อยเราก็มาจัดเสิร์ฟแล้วก็พร้อมทานกันได้เลยค่ะ อันนี้แม่มิ้วทำกินเองก็จัดเต็มเลยนะ ใส่ปริมาณตามชอบได้เลย ตามด้วยตัวน้ำกะทิเขาจะหวานนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราใส่น้ำแข็งลงไปด้วยนะคะ น้ำแข็งละลายความหวานเขาก็จะพอดีค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปนิดนึง แล้วก็ทานได้เลย ทานตอนที่อากาศร้อนๆช่วงนี้อร่อยชื่นใจสุดๆเลยนะคะ ใครที่ชอบทานลอดช่องเหมือนแม่มิ้วลองไปทำกินกันดูนะ สูตรนี้เนื้อลอดช่องนะ เขาจะแป้งนิ่มอ่อนละมุนละลายในปาก แล้วก็หอมมันกะทิหอมใบเตย ก็ลองไปทำกินกันดูใครทำได้แบบไหน มาเม้นบอกกัน ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ